สี่ วันสำคัญสำหรับการส่งงบการเงินประจำปีของบริษัทจะมีอะไรกันนั้น วันนี้นะคะเดี๋ยวพี่หมุยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ Accounting Story คุยบัญชีภาษีง่ายๆกับพี่หมุยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวตามมาฟังกันเลยค่ะ จะมาพูดถึง Timeline ในการยื่นงบการเงินประจำปีค่ะ สำหรับนิติบุคคลนะคะที่มีรอบระยะเวลาบัญชีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ กฎหมายกำหนดว่าจะต้องปิดงบการเงินและยื่นส่งงบการเงิน ภายในช่วงระยะเวลามกราคมจนถึงพฤษภาคมปีถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะมี สี่ วันสำคัญที่ต้องทราบเลยนั่นก็คือ หนึ่ง วันประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ กฎหมายกำหนดว่าภายใน สี่ เดือนหลังจากวันสิ้นรอบบัญชีค่ะ นั่นก็คือภายในวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ สอง วันยื่นบจห้าค่ะ ตรงนี้กฎหมายกำหนดว่าภายใน สิบสี่ วันหลังจากที่มีการประชุมผู้ถือหุ้น นั่นก็คือภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ สาม วันยื่นภงดห้าสิบนะคะ ตรงนี้กฎหมายกำหนดว่าภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันหลังจากสิ้นรอบบัญชีค่ะ ซึ่งก็คือภายในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมค่ะ กรณีที่ตรงกับวันหยุดนะคะ ทางกรมสรรพากรก็ขยายระยะเวลาออกไป ให้สามารถยื่นในวันทำการถัดไปได้เช่นเดียวกันค่ะ และ สี่ วันยื่นงบการเงินค่ะ ตรงนี้กฎหมายกำหนดว่าภายใน หนึ่ง เดือนหลังจากที่ได้มีการอนุมัติจากที่ประชุมค่ะ นั่นก็คือภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ซึ่งถ้ากรณีเรายื่นออนไลน์นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะขยายระยะเวลาในการยื่นงบออกไปได้ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ ขอจบกันเอาไว้แค่นี้ก่อน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันนั้นเนี่ย อย่าลืมค่ะ กดติดตามและกด See First เอาไว้เลย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้และข้อมูลดีๆที่พี่หมูจะเอามาบอกเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปค่ะ